สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะครับ ตอนเช้าเวลา เจ็ดโมง สี่สิบ นะครับ นี่คือร่องรอยของเมื่อคืนของวันที่ สิบ นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อคืนของวันออกพรรษานะครับ ที่ตำบลบ้านชวนอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมินะครับ วันออกพรรษาเขาจะมีงานลอยกระทงกันนะครับ น่าในประเทศไทยน่าจะเป็นที่เดียวนะครับ ที่มีการลอยกระทงในเดือน สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ พระจันทร์เต็มดวงนะครับ คืนนี้เป็นวันที่สิบวันออกพรรษาพอดีนะครับ วันเพ็ญเดือนสิบเอ็ดนะครับ ภายในคืนวันออกพรรษานะครับ ของทุกปีมีมาหลายปีแล้วตั้งแต่ผมเกิดมาก็จำความได้แล้วนะครับ มันจะมีการลอยกระทงกันในคืนวันออกพรรษานะครับ ที่วัดบึงชวนเนี่ยนะครับ เนี่ยข้างในเนี่ยนะครับ ปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเคยลอยเดือนสิบสองแล้วน้ำมันแห้งนะครับ เลยเปลี่ยนมาลอยเดือนนี้นะครับ ทางวัดก็จะจัดงานนะครับ มีรำวงย้อนยุคนะครับ ผมอยากจะเปิดเสียงให้ท่านได้ยินแต่ว่ากลัวจะติดลิขสิทธิ์เรื่องเพลงนะครับ ก็เลยต้องปิดเสียงให้เห็นแต่ภาพบรรยากาศนะครับ ถ้าบ้านใครไม่ได้ทำกระทงเตรียมเอาไว้ก็มาซื้อเอาที่วัดเลยนะครับ ทางวัดก็มีทำเอาไว้รอจำหน่ายให้กับท่านที่ไม่ได้เตรียมมานะครับ อันเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบค่ะ
ถ้าใครอยากจะใส่ดอกไม้ดอกอะไรก็ไปหาใส่ตามใจชอบนะครับ ในบริเวณนี้ก็จะมีที่ตู้ให้หยอดให้ทำบุญเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มีตู้ให้หยอดเหรียญเพื่อจะทำบุญร่วมกับทางวัดด้วยนะครับ บริเวณนี้ก็จะอยู่ข้างๆโบสถ์นะครับ เดินมามันจะมีคลองน้ำนะครับ อยู่ข้างๆโบสถ์บรรยากาศก็แต่ละคนก็เตรียมทั้งถ่ายรูปทั้งอะไร แล้วมีวัดนี้วัดเดียวนะครับ ที่ลอยกระทงแล้วบ้านอื่นเขาก็ลอยเดือนสิบสองกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอำเภอบำเหน็จนรงค์จะมีการลอยกระทงสองครั้งนะครับ ต่อหนึ่งปีนะครับ ถ้าบ้านใครไม่มีวิธีลอยวันนี้อยากจะมาเที่ยวมาลอยวันนี้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ บริเวณนี้ก็ทางคณะกรรมการเขาก็จะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ใต้ใต้พื้นก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับ กี่ลูกก็ไม่รู้นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อให้ท่านผู้ที่มาลอยกระทงนะครับ ได้ลงไปลอยใกล้ๆน้ำนะครับ ท่านจะได้ยินเสียงเสียงดังปั๊ดนะครับ
เขาลงมาแล้วน้องเมย์ไปนู่นไปนู่นเดี๋ยวลูกลูกเมย์ไปนู่น
มาสวัสดีลุงผลก่อนเลย
ลวดขาด ลวดขาดรีบขึ้นรีบขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วขึ้นมาก่อน ช่วงนี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับคือลวดที่เขามัดไม่ให้โป๊ะมันลอยออกไป มันรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วมันขาดนะครับแล้ว เขาไม่ได้จำกัดคนลงไปนะครับเหมือนก็เลยรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ เขาเขาคิดว่ามันจะรับน้ำหนักไหวไง มันรับน้ำหนักไม่ไหวเนี่ยไปลอยตรงนู้นเลย ตรงนู้นมีบันได เกิดปัญหานะครับ เกิดปัญหา ลวดที่ผูกเอาไว้ลวดขาดนะครับ แล้วพอดีน้ำเข้า ต้องย้ายที่นะครับ ห้าคนน่าจะได้ ลวดมันขาด ลวดที่ล็อกเอาไว้อะ คนมันมากเกินไปมันรับน้ำหนักไม่ไหว คือคือเราต้องจำกัดคนด้วยครับ น่าจะไม่เกินยี่สิบน่าจะไม่เกินสิบคนน่ะ เคลียร์ปัญหาเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ลงไปใหม่นะครับแล้วก็ให้คนที่ผู้รักษาความปลอดภัยอยู่บริเวณนั้นให้เขาจำกัดคนนะครับไม่ให้ ลงเกินสิบคนนะครับเพราะว่าโป๊ะมันอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ วันนี้วันที่ วันที่สิบนะครับสิบตุลาสิบเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ถ้าเป็นเดือนไทยก็เป็นเดือนสิบเอ็ด เวลาร้องเพลงเราก็จะต้องร้องวันเพ็ญเดือนสิบเอ็ดน้ำไหลโอ้โหไปไปไม่เป็นเลยครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ใครถนัดแต่งเพลงก็แต่งส่งมาให้ผมหน่อยด้วยก็ได้นะครับเพื่อผมจะได้เอามาร้องเพลงวันเพ็ญเดือนสิบเอ็ดนะครับให้มันเข้ากับบรรยากาศนะครับ ต่อไฟไหมครับ ต่อไฟไหมยืมไฟด้วย
มันร้อน มันจูดไม่ได้
อ๋อ
มันร้อน
ช่วงที่ผมมานี่ก็คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไปเร็วนะครับ เพราะเดี๋ยวช่วงดึกๆก็คนจะเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่า ผมกลับก่อนนะครับแล้วคนส่วนใหญ่เขาก็จะไปอยู่แถวๆหน้าลำวงย้อนยุคกันนะครับ
นะครับเจ้าวัด
ช่วงเช้าวันที่สิบเอ็ดประชาชนมารอใส่บาตรกันครับ
วันครับขึ้นบน อาสนะสงฆ์ด้านบน นิมนต์พระพุทธเจ้าทุกรูปเลยนะครับทั้งหมดสิบหกรูป
ผมจะพามาดูร่องรอย เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับบริเวณนี้ที่ ผมมาถ่ายให้ดูนะครับเห็นไหมครับ ร่องรอยการลอยกระทงนะครับ อันนี้คือสะพานที่สร้างเอาไว้ เพื่อให้ประชาชนลงไปลอยกระทงกันนะครับ เนี่ย ผมลืมนะครับว่าเป็นวันลอยกระทงที่มาถึงนะครับ ถ้าปกติผมจะทำกระทงน้ำแข็งนะครับ ไปลอย ปีนี้เดี๋ยวน่าจะเดือนสิบสองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำกระทงน้ำแข็งไปลอย ผมเคยทำกระทงน้ำแข็งแล้วลงไปในคลิปของผมลงไปแล้วก็มีนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ คลิปก่อนๆมานะครับ ช่วงเช้านี้ของวันที่สิบเอ็ดนี้ก็เขาก็จะมีการตักบาตรกันที่เห็นนะครับ ที่ผ่านมามีประชาชนมานั่งคอยตักบาตรกันนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณ นอกกำแพงวัดนะครับ ด้านนอกนะครับ ผมถ่ายให้ดูบริเวณด้านนอกและป้ายวัดนะครับ ชื่อวัดของวัดบึงชวนนะครับ วัดดั้งเดิมตั้งแต่เกิดมาก็เจอเลยนะในตลาดนี้ก็จะมีวัดป่าสำราญจิตอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในตลาดนะครับ นอกๆนั้นก็จะอยู่รอบนอกของตัวอำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับ ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดในวันออกพรรษาวันที่สิบเมื่อคืนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ